สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ สามถึงเจ็ด มีนาคมนะคะสำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ยังมองไปยังประเด็นในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของสหรัฐที่ดูเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ดูจะค่อนข้างอ่อนแอลงนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของการปรับลดมาตรการ คิว อี เนี่ยทางเฟดก็ดูจะยังคงยืนยันในลักษณะที่จะปรับลด คิว อี ลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงยังต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจกันต่อ ขณะที่ปัจจัยภายในเองเนี่ยก็มองในเรื่องของการเมืองเนี่ยยังเป็นประเด็นที่ค่อนข้างมีน้ำหนักต่อ ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเรานะคะ โดยในเรื่องของความไม่ชัดเจนทางการเมืองเนี่ยยังดูเป็นความเสี่ยงทางลงต่อ เซ็ต ห้าสิบ ในสัปดาห์นี้อยู่ก็คงยังต้องติดตามประเด็นในเรื่องของ การที่จะเลือกตั้งการจัดการเลือกตั้งในอีก ยี่สิบแปด เขตที่ยังไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ในคราวก่อนนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของโครงการจำนำข้าวเองเนี่ยก็ หลังจากที่ในส่วนของนายกรักษาการยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ส่งตัวแทนไปรับ ข้อกล่าวหาของปปช.ในเรื่องของการทุจริตทุจริตโครงการจำนำข้าวเนี่ยก็คงจะต้อง ตามดูกันต่อนะคะในประเด็นดังกล่าวขณะที่ กำหนดการที่จะเปิดสภาในวันที่ สี่ มีนาคมนี้เนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยากถ้าหากว่ายังไม่ได้สสสวครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ คงต้องติดตามประเด็นดังกล่าวต่อไปขณะที่ในส่วนของการชุมนุมของกลุ่มกปส.เองเนี่ยก็ยังคงยืดเยื้ออยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มชาวนาก็ยังคงมีการ เรียกร้องให้ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยชดเชยในเรื่องของ ค่าเสียหายจากการจำนำข้าวนะคะก็ ดูแล้วเนี่ยยังถือเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันหลายๆประเด็นอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงที่ เซ็ต ห้าสิบ จะลงได้จากปัจจัยทางด้านการเมืองเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะคะขณะที่ต่างประเทศเนี่ยก็ดูแล้วมีน้ำหนักมากขึ้นเหมือนกันในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจหลังจากที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งของจีนเนี่ย ช่วงหลังก็ออกมาไม่ค่อยดีนักแล้วก็มีความวิตกกังวลในเรื่องของหนี้เสียของจีนด้วยสัปดาห์นี้คงต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขในภาคการผลิตซึ่งก็คาดการณ์กันว่าตัวเลขในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยน่าจะชะลอตัวลง ส่วนฝั่งสหรัฐเองเนี่ยจะมีการรายงานในเรื่องของตัวเลขในภาคแรงงานก็ ดูแล้วเนี่ยในส่วนของทิศทางของตัวเลขในภาคแรงงานตลาดค่อนข้างคาดการณ์ว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นหลังจากในช่วง สองสาม เดือนก่อนเนี่ยอาจจะตอบรับในส่วนของสภาวะอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นไปทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยหลายๆภาคส่วนก็ไม่ค่อยดีนักโดยโดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขแรงงานด้วย ถ้ามองในส่วนของแรงซื้อขาย ที่มีในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็มองว่านักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยมีซื้อสลับเข้ามาบ้างแต่ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยในช่วง สองเดือนของปีนี้เนี่ยก็ขายออกมา ในจำนวนที่มากกว่าแล้วก็ขายไปเฉียดๆ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วขณะที่ในฝั่งของนักลงทุนสถาบันที่มีการเข้าซื้อสุทธิในช่วง ประมาณเดือนมกราถึงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีขายออกมาในช่วงปลายปลายเดือน กุมภาพันธ์เหมือนกันแล้วก็ถ้าดูในส่วนของยอดซื้อสะสมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาก็ต้องระวังเหมือนกันว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยจะมี การขายออกมามากขึ้นหรือเปล่าในเดือนนี้ขณะที่ในเรื่องของแรงเก็งกำไรผลประกอบการเนี่ยก็หมดไปแล้ว แต่ว่ายังมีเหลือในเรื่องของแรงเก็งกำไรเกี่ยวกับเงินปันผลอยู่ของบริษัทจดทะเบียนแต่ก็มองว่าไม่น่าจะช่วยหนุนได้มากนักถ้าความกังวลในเรื่องของการเมืองแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังคงเป็นแรงกดดันอยู่ ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าในส่วนของตัว Safety เองก็ มี upside ที่ค่อนข้างจำกัดมองว่าถ้าไม่ผ่านบริเวณ เก้าร้อยห้า จุดเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับลงมาแถวระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบ จุดได้เหมือนกัน สำหรับกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้ไปรอเปิดสถานะ short ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future Series เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ แถวๆระดับ แปดร้อยเก้าสิบ จุดก็ลุ้นว่าจะอ่อนตัวลงมาแล้วก็วางจุดทำกำไรไว้ที่ระดับแปดร้อยหกสิบสาม จุดแต่ถ้าดีดตัวขึ้นไปผ่านระดับ เก้าร้อยสิบ จุดได้เนี่ยก็ให้แนะนำแนะนำให้ปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป ถ้าดูในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็มองว่า ในเรื่องของราคาทองคำเองที่เห็นการพักตัวลงมาหลังจาก ดีดตัวขึ้นต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ก่อนไปใกล้ๆระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญแต่ว่ายังไม่ผ่านเนี่ยก็มองแล้วเนี่ยในส่วนของสัปดาห์นี้ก็คงยังต้องติดตามในเรื่องของทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐกันต่อโดยทั้งนี้เนี่ยใน ส่วนของเศรษฐกิจสหรัฐเองก็มีโอกาสที่จะเห็น ตัวเลขที่รายงานออกมาเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้อยู่เหมือนกัน มองว่าในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเองเนี่ยในเดือนมกราคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่งก็คงจะต้องดูว่าจะออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นตามคาดหรือเปล่า ขณะที่ในส่วนของอุปสงค์จากตลาดปัจจุบันเองเนี่ยช่วงนี้ยังดูชะลอตัวลงหลังจาก ในช่วงของการกลับเข้าซื้อของจีนหลังจากตรุษจีนผ่านมาแล้วเนี่ยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยอุปสงค์ก็ค่อนข้างจะแผ่วเบา ถ้าดูจากรายงานตัวเลขการนำเข้าทองคำของจีนจากฮ่องกงในเดือนมกราคมที่ลดลงกว่า ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ อยู่ถ้าดูแล้วเนี่ยก็อยู่ในปริมาณที่ต่ำกว่าร้อยตันต่อเนื่องจากเดือนธันวาคม ก็มองว่าในเรื่องของแนวโน้มของอุปสงค์ทองคำในตลาดปัจจุบันโดยเฉพาะจากจีนเองเนี่ยยังเป็นปัจจัยที่ ดูไม่น่าจะหนุนราคาทองคำได้มากนัก ขณะที่ในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust หรือว่ากองทุน อี ที เอฟ ที่มีการถือสถานะทองคำมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็ ดูแล้วมีการปรับกลับเข้ามาถือสถานะในทองคำมากขึ้น ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็คงยังต้องดูความต่อเนื่องในเรื่องของ การกลับเข้าซื้ออยู่เหมือนกันสำหรับในส่วนของกองทุน อี ที เอฟ ทองคำ ดังนั้นจึงมองว่าราคาทองคำที่ พักตัวลงมาเนี่ยมองว่าถ้าไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญได้ราคาทองคำสปอตก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะลงไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ก็แนะนำว่าให้เข้าไปลงทุนในส่วนของ Gold Future โดยการหาจังหวะเปิดสถานะ Short จี เอฟ เจ สิบสี่ ได้ในจังหวะที่อาจจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาได้บ้าง โดยเป้าหมายทำกำไรบริเวณ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองหมื่นสามร้อย บาท ตัดขาดทุนถ้าหากว่าสามารถทะลุผ่านระดับ สองหมื่นเก้าร้อย บาทกลับขึ้นไปได้ สำหรับในสัปดาห์นี้จึงฝากเอาไว้ในส่วนของการลงทุนใน Safety Index Future แล้วก็ Gold Future แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ